สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกช่วงบ่ายคือเก่า เฒ่าสองเฒ่าบังเล่าบ่เห็นกันเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้ก็มีกลอนลำมาต้อนมาฝาก เพิ่นว่า การปลูกเฮือนปลูกซานเนาะ มีการย้ายธรณี มีการหลีกพิษพญานาค มิฉะนั้นเป็นจั่งใด ปลูกเฮือน ก่อนสิปลูกเฮือนปลูกซานหลีกพิษพญานาค หลีกจั่งใด เดือน 1 อยู่ไส เดือน 2 อยู่ไส เดือน 3 อยู่ไส อาจปลูกเฮือนได้เดือนใดแน่ เพิ่นว่า เดือน 9 ก็ได้อยู่เด้ ยามเดือน 9 เพิ่นก็ว่ามีอยู่มื้อหนึ่งดีๆ มีอยู่มื้อหนึ่ง แต่ว่าคันไปหาผู้เพิ่นเก่งพุ้นล่ะ ไปเบิ่งตำราว่าเดือน 9 มีมื้อใด ได้มื้อหนึ่ง คันมันดี มิฉะนั้นก็เลยว่าปลูกเฮือนเฮาสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดี หลีกพิษพญานาค ย้ายแม่นางธรณีแล้วก็มาหลีกพิษพญานาคซั่นน่ะ เอาพอ เป่าลำลองให้ข่อยลำให้พี่น้องฟังม่วนๆ เบิ่งกันนะ โอ้ย ละนอ แล้วเพิ่นยังว่านั่นเอง ฤดูกาลกันหมุนย้ายหมุนเวียนไปบ่หยุดหย่อน ละมียามหนาวคันและฮ้อน ถึงฝนย้อย แม่นเปลี่ยนแปลงทั้งฝนย้อย แม่นเปลี่ยนแปลงหนอคำแพงเอ้ย โอ้ยนา โอ้ยหนอนา นา แล้วคนฟังเอ๋ย ฉันละสิบอกแจ้งแจ้งพิธีแห่งการปลูกเฮือน วันปีเดือนที่ควรทำควรจื่อจำคันเอาไว้ ก่อนปลูกเฮือนก็ควรย้ายธรณีให้แล้วทวง ความดีชั่วบอกเพิ่นแล้ว โอ้ยแนวหายสิภายนี้ แล้วยังบ่หมดเท่านี้ ยังมีอยู่หลายประเด็น แนวบ่เห็นกับตาเป็นสิ่งพาให้เฮาฮ้อน ควรสังวรเอาไว้สิปลูกเฮือนในเดือนยิ่ง แล้วควรสังวรเอาไว้มีหลายเดือนเด้อน้องพี่ เช่นเดือน 2 และเดือน 4 มีเดือน 6 8 9 คนเฮาได้ว่ามา เดือน 12 อีกนั่นนา เป็นเดือนคู่สิปลูกเฮือน ฉันขอเตือนซุมเฮาผู้ที่ยังบ่ทันฮู้ ดูว่าในคันเดือนนั้นหรือวันที่นาคอยู่ บรมครูเพิ่นว่าไว้ ภัยฮ้ายสิแล่นถึง เฮาต้องหาที่พึ่งหลบหลีกภัยพิบัติ ต้องกำจัดมันเสียก่อนมันสิมาใกล้ เฮาควรจำเอาไว้ สิปลูกเฮือนในเดือนยี่ ฮู้จักเดือนยี่บ่ล่ะ <laughs> โอ้ย เดือนยี่แม่นเดือนหยังแม่ใหญ่ ผัดสิว่าเนาะ เดือน 2 เดือนยี่ก็คือเดือน 2 เนาะ คำโบราณเพิ่นว่าเดือนยี่ เดือนอ้าย เดือนยี่ เดือน 3 เดือน 4 แม่นบ่ แล้วเขาควรจำเอาไว้ สิปลูกเฮือนในเดือนยี่ หัวนาคหนีไว้ลงทางคันทิศใต้ หางนั้นอยู่ทิศเหนือ ท้องนาคนั้นละเจ้าอวยไปใส่ตะวันตก หลังอยู่ทางบูรพา อาทิตย์จรขึ้นเทิงฟ้า เวลาขุดดินขึ้นละสิปังเสาโทเอกเด้อแม่เด้อ หมดทั้งมวลตลอดสิ้นเฮาสิได้คันอยู่เย็น ละบ่แม่นฉันเว้าเล่น หันหลังใส่ตะวันตก แล้วหันหน้าไปบูรพาจั่งสิดีเด้อเจ้า เวลาเอาดินขึ้นกุยไปทางท้องนาคอยู่ ระวังไปเสาไปสู่ ระวังไปเสาไปสู่ทิศอีสานจั่งถูกต้องตามของเขาเก่าปฐม ฮอดเดือน 4 ถึงเดือน 6 ฟังเสียงฟ้าฮ้อง ตุ่มหัวนาคอยู่ตะวันตก หางอยู่ทางบูรพา หลังอวยมาทางเหนือพี้ ท้องนาคีหันลงใต้ คนทั้งหลายจำไว้แน่ สิปลูกเฮือนเด้อแม่ ยามขุดหลุม อวยหลังลงคันทิศใต้ หันหน้าใส่ทิศเหนือ ขุดดินขึ้นทุกเมื่อ กุยไปทิศอาคเนย์ ละยามสิเอาเสาลงกะเดไป ไปทางนั้น อาคเนย์เด้อท่านบูรพาจารย์ท่านบอกว่า แล้วเดือนเก้ามาเพิ่นเว้า สิแปลงเหย้าให้จื่อของ หัวนาคเด้อพี่น้องอยู่ทางทิศบูรพา หางขึ้นมาตะวันตก หลังไว้ลงดอกทางใต้ ท้องนาคหันไปกำทางอุดรฟ้าย้อน ละคันสิขุดหลุมเสาหันหลังลงคันทิศใต้ หันหน้าใส่ทิศเหนือ ขุดดินขึ้นทุกเมื่อ บัดยามเมื่อกระทำการ ทิศอีสานเด้อยาย ไว้ไปเสาไปทางนั้น เดือน 12 มาหัน คอยฟังกันนั่นช้าก่อน นาคอวยหัวไปทางทิศอุดร หางอยู่ทางคันทิศใต้ให้จำไว้ นั่นอย่าหลง หลังนาคอวยโค้งนง หลังนาคกงคงนง อยู่ทางทิศบูรพา ท้องหันมาตะวันตก คันยกมาเด้อจ่าเว้า ยามขุดดิน ยามขุดดินให้เดินเข้า หันหลังไปทางท้องนาคเด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ หากเฮาเฮ็ดจั่งซั้นสิดีล้วนคู่สู่แนว ดินที่ขุดขึ้นแล้วกองไว้ทิศพายัพ กลับไปเสาไว้ไปดอกทางนั้น ตั้งโต๊ะบูชาพร้อม คนโบราณท่านบอกว่า ตั้งโต๊ะหมู่บูชาเพิ่นว่า ก่อนสิปลูกเฮือน ขุดหลุมขุดเสา ขุดหยังทุกอย่างต้องตั้งโต๊ะหมู่บูชาซะก่อน แล้วตั้งโต๊ะหมู่บูชาพร้อม คนโบราณท่านบอกว่า ของบูชาเด้อเซ่นไหว้ต้องเตรียมไว้ให้ครบครัน เครื่องบวชนั่น เครื่องบวชนั่นก็ต้องแต่งให้มันครบ มีธูปเทียนมาลาแต่งผ้าหวานพร้อม บวชฟักทองเด้อของแท้ อย่าเอาปนเอ้ย คันแนวอื่น ละธงสองสีปักข้างโตไว้เรียบร้อย เลือกสีผ้าแต่ละเดือน ฮอดเดือน 1 หรือเดือน 2 อย่าจะให้ได้เปื้อน สีผ้าเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วเดือน 4 หรือเดือน 6 ผ้าสีเหลืองใส่ธงคันปักไว้ จั่งว่าในเดือน 9 ธงสีแดงหรือเขียวแก่ เดือน 12 เด้อแม่ คือสีแดงให้จื่อไว้ จำได้คู่ส่วน คำบูชานาคนั้นก็ให้ว่าดังๆ ว่า อะยัง มหานาโค อิทธิมา ชุติมา อิมินา สักกาเรนะ มหานาคัง ปูเชมิ ว่าเทื่อเดียวก็พอแล้ว คงสิพอเป็นแก้วคุณเฮือนได้ใส่ซอง แล้วภัยทั้งผองสิบ่ไกล ภัยทั้งผองสิบ่ไกล คันทำได้ จั่งว่ามานาคุณยายเอ้ย โอ้ยนา โอ้ยน้อยนา แม่นอีหลีเด้อ เฮ็ดคือเพิ่นว่านี่ล่ะ เดือนนั้นเดือนนี้ เฮ็ดธงผ้าสีแต่ละเดือนละเดือนก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นเฮาเฮ็ดตามฮีตขีดตามคองก็อยู่ดีมีแฮง เพิ่นว่า อย่าลืมเด้อ ผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืม แม่ใหญ่สังเวียน ยายหม่องใย่ทอง ชาแนล ขอบคุณค่ะ